เป็น dilute cobalt turquoise แล้วก็ American yellow ครับ
ค่ะ
แล้วก็ fallow dilute ครับระเบิดไม่ขอบตา ใช่ อย่างนี้เป็นพวก pied ครับ พวกนี้ก็จะหายาก
ค่ะ
อย่างนี้ pied
หูสวยมาก
โชกเก่ง พวกนี้โชกเก่ง
หูตัวอ้วนอ่ะ
ใช่สองสีใช่ไหมครับมีสองสีครับ
นี่ก็อ้วนมากเลยอ่ะ
ตอนนี้เข้ามาสองสี
เยอะที่สุดเลยครับตอนนี้
เยอะเลยอ่ะ วันนี้เจอที่ร้านพี่แบมเยอะเลยอ่ะ แต่ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะโหนี่ท่านใดที่สนใจมองอ่ะ
มีเข้าเรื่อยๆตลอดครับใช่
ตอนนี้ร้านพี่แบมเยอะมาก ของพี่แบมเองก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้ต่างจังหวัดด้วยค่ะ
ได้ทั่วประเทศใช่ครับ
ได้ทุกจังหวัดนะคะนี้ค่ะ
ได้หมดประกันหมายความว่าประกันหัวเคลียร์อย่างเงี้ยมันมีดำจริง
ค่ะ
แต่เวลาถึงอายุเขาแล้วครับเขาเป็นส้มหมด
อ่า สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้าน Hub and Friends Forpus ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับผม อันนี้ก็พวกนก forpus ครับ สี dilute ครับผม
ค่ะ
เป็น dilute cobalt turquoise แล้วก็ American yellow ครับ
ค่ะ
แล้วก็ fallow dilute ครับ เป็นสีที่ขายได้เรื่อยๆ
ค่ะ
ใช่
แล้วในส่วนของราคาล่ะคะ
ราคาก็อยู่1,200ครับ
ค่ะ
1,200 ตอนนี้ก็นกออกเยอะ ครับผมราคาก็อยู่ประมาณนี้
ค่ะ สวยๆเลยนะคะพี่กำลังน่ารักเลยเนาะไซส์นี้ค่ะ
ใช่ครับ กำลังน่ารักใช่ อย่างนี้ครับเป็นพวก pied ครับ
ค่ะ
pied mauve tur
mauve นะ
ใช่ pied mauve tur ครับ
ค่ะ pied mauve
แล้ว ก็ mauve ครับผมแล้วก็
ค่ะ
dark green ครับ pied น้อย
ค่ะ
pied น้อยครับ อันนี้ pied gold tur
<laughs> ค่ะ
pied น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ใช่
ค่ะ
อันนี้เขาคอกเดียวกันครับ
ค่ะอ๋อคอกเดียวกัน
เขาคอกเดียวกันใช่เขาคอกเดียวกัน
เฮ้ยทำไมเขาได้สี่สีเลยหรือเปล่าคะพี่
เขาได้สีสีครับได้
โอ
dark green ได้ cobalt ได้
้
mauve แล้วก็ได้ olive ครับ
พ่อแม่เป็นอะไรอ่ะ
พ่อแม่เขาเป็น mauve ชนกับ dark green ครับ
โอ้จ่ายลูกออกมาได้หลายสีเลยใช่ไหม่พี่
ใช ใช่ครับ
แล้วราคาล่ะคะพี่
ราคาก็แล้วแต่สีครับ อย่างพวก mauve อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
mauve ตัวนี้อยู่800
mauve 800ค่ะ
ใช่ อย่างพวก pied พวกนี้ครับ ก็อยู่2,500
ค่ะ
pied น้อยๆอย่างเงี้ยครับ ก็อยู่800เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ เอาไปทำต่อได้ครับ อย่างเงี้ยในข้อเดียวกันเห็นว่า pied เยอะมี pied เยอะ
ค่ะ
มาลูก อย่างเงี้ยพวกสี
<laughs>
normal ครับ เป็นพวก blue เป็นพวก
ค่ะ
cobalt เป็น mauve
ค่ะ
ครับผม อย่างนี้ก็สตาร์ทอยู่ที่500ครับผม
ค่ะ
อย่างนี้ pied mauve อย่างนี้อยู่1,100
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้น้องเขาเริ่มบินแล้วอะนะก็เลยเปิดได้ไม่เต็มที่ <laughs> ค่ะ
บินแล้วครับใช่ ใช่ เริ่มซนครับ
เริ่มสน
โชคได้ไม่ต้องกลัว
ค่ะ ข้างในนั่นคือ
pied blue tur ครับ
ค่ะ เท่าไหร่อะพี่พายบูเทนอ๋อ1,000
อย่างนี้อยู่ 1,100ครับ ใช่1,100
ค่ะกำลังสวยๆเลยนะ
ครับ
นี่ เท่าไหร่คะพี่ค่าสีนี้
500ครับ ใช
500 ค่ะ
่
อันนี้ก็เริ่มที่จะบินกันแล้วนะ
เริ่มบินแล้วฮะ เห่อปีกแล้ว
ค่ะหุยดูดิ
อันนี้เลิฟเบิร์ดครับเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา ใช่ อย่างนี้เป็นพวก pied ครับ พวกนี้ก็จะหายาก
ค่ะ
อย่างนี้ pied
หูสวยมาก
ใช่
ค่ะ สวยอ่ะ มี
อันนี้พวก pied ครับ
พายหมดเลยเหรอพี่หรือว่าอ๋อสองตัวนี้เนาะค่ะ
pied สองตัวครับแล้วก็ธรรมดาสองใช่
แล้วราคายังไงคะเนี่ยเลิฟเบิร์ด
ก็ถ้าเกิดไม่ pied ไม่ pied อย่างเงี้ยครับ ไม่ pied ไม่ pied ขอบไม่ขอบตาเนี่ยครับก็อยู่ 800แต่ถ้าเกิดเป็น pied อย่างเงี้ยอยู่1,500
ค่ะ ค่ะ อ๋อน้องเล็กเลยนะเนี่ยเนี้ยค่ะ
ใช่ ออกมาสีสวยครับ พวกนี้สีสวย
ค่ะ
พี่แกมผมอยากเห็นพายตัวนี้ฮะว่าใกล้ๆครับว่าสวยขนาดไหน
ได้เลยนี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่ผมให้กางปีกให้ดู นี่เขาสวย
หนูดูสิ
โอ้โหดูดิครับ
นี่เขาสวยมากครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
เขาสวยมาก
lovebird pied นะครับ
ใช่ lovebird pied
สวยอ่ะ
ตัวนี้โตขึ้นมาสวยแน่นอน
ใช่ไหมเนี่ยเขาเริ่มสีออกสวยๆตั้งแต่เล็กแล้วว่าแต่เขายังเด็กอยู่อ่ะเนาะเนี่ยดูดิ
ใช่ นี่เห็นไหมฮะดูว่ากลางปีกเขาเนี่ยครับ
ค่ะ สวยอ่ะ
โตมาสวย
จะมีอีกไหมครับเนี่ย
ยากครับพวกนี้ออกน้อยไม่เยอะ
ค่ะสวย
มาไม่เยอะมาเท่าไหร่ก็หมดนี่เพิ่งของเพิ่งเข้าครับ
ค่ะ
อย่างนี้เป็น green cheek ครับผม เป็น normal
ค่ะ
green cheek กับ cinnamon ครับ อันนี้สี cinnamon ใช
ค่ะ
่ โชว์เก่งพวกนี้โชว์เก่ง
อุ้ยตัวอ้วนอ่ะ
ใช่
มีสองสี
นี่เขาอ้วนมาก
มี
ใช่ไหมครับพี่
เลยอ่ะ
สองสีครับ ตอนนี้เข้ามาสองสี
ค่ะ แล้วราคาเป็นไงบ้างคะพี่
ราคาก็อยู่ตัวละ1,500ครับตอนนี้
ตัวละ 1,500
ใช่ normal กับ
อ้วนมาก
ชินก็เท่ากันครับ
ค่ะ
อย่างพวกนี้ป้อนเสริมครับ ป้อนเสริมสองมื้อ
ค่ะ
ใช่ครับ ป้อนเสริมสองมื้อเป็น dilute ครับ
โอ้ ยกำลังสวยๆเลยนี่ค่ะ
ใช่ ตัวล่างนี่เป็น pied ครับ pied โคเทอร์
โอ้ <laughs> วิ่งหากล้องเลย ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะพี่นี้
ก็อยู่3,000ครับ ตัว3,000
อ๋อในนี้ก็คือ3,000
ไม่ครับ มี3,000มี 1,500แล้วแต่
อ่า
มีหลายราคา
ข้างบนนี้น่าจะ 1,500
ค่ะ ใช่ ข้างล่างสุดเมื่อกี้อะที่พายอะเนี่ย
ใช่ครับ มี 1,500 มีหลายราคาใช่3,000 3,500อย่างพวกนี้ก็เป็นพาสเทลครับ
3,000 ค่ะ ค่ะ
เป็น pastel โค
ค่ะ
เป็น pastel dark green ครับ แล้วก็เป็นAmerican
โอ้
yellow ก็มี
ค่ะ
ใช่ครับ het ก็มีใช่ครับ
สวยๆเลยอ่ะ
het dark
ค่ะ โอ้ มา โชว์ปีกสวยเลยค่ะ
het dark het green ก็มี
แล้วราคาเป็นไงบ้างคะพี่ค่ะ
พวก het green het green ก็อยู่2,000ครับ het dark ก็อยู่2,500 3,000แล้วแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
pied จะเคลียร์แค่ไหน อย่าง het blue ter อย่างเงี้ยตอนนี้ก็3,000
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ het fallow ครับ het fallow โคเทอร์ก็อยู่ 4,500
เนี่ยอยู่ในถ้วยอะนะ <laughs> โอ้ยสวยๆเลยค่ะ
ใช่ นกกินเองแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ ก็มี fallow ครับ fallow American dark American yellow ตัวผู้
<laughs> ค่ะ
dark green แล้วพวก pied ครับ pied blue turquoise ตัวผู้ตัวเมียพาสเทลอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
pastel turquoise เงี้ยก็น่ารัก สีพวกนี้หวาน
มีซันด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับซันครับ
ตัวใหญ่มากเลยอยู่กับน้องเฉยเลยค่ะน้องเขาตัวเล็กอ่ะ
<laughs> ใจดี
อายุเขาพอๆกันไหมเนี่ยพี่
ซันนี่เท่ากันครับโตมาพร้อมกันพวกนี้
ซันเท่าไหร่ อ๋อโทรมาพร้อมกันเลยอยู่ด้วยกันเลยแต่ซันเขาโครงสร้างใหญ่ไงเขาก็เลยเหมือนตัวใหญ่
ใช่ ใช่ครับ
ซันราคาเท่าไหร่คะพี่ตอนนี้
ซันอยู่3,000ครับ
3,000ค่ะ วันนี้ซันก็มีหลายตัวนะคะเดี๋ยวไปดูกรง่อื่นต่อ
ใช อย่างพวกนี้ลูกป้อน sun conure ครับ
เยอะเลยอ่ะ
ใช่
ค่ะ
อันนี้ลูกป้อน
โอ้อายุประมาณเท่าไหร่คะพี่วันเนี้ย
เดือนกว่า2 เดือนครับ
พอเดือนกว่าเกือบ
ใช่มีเดือนกว่าเกือบ2 เดือนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะมีหลายตัวเลยเนาะวันนี้เยอะเลย
ใช่ มีหลายตัวครับใช่
ราคาเป็นไงบ้างคะพี่
ก็สตาร์ทเริ่มต้นที่3,500ครับ
เริ่มต้นที่ 3,500
ใช่ถ้าเหลืองเยอะก็4,000 4,500
ค่ะ มีให้เลือกเยอะเลยอ่ะมีเข้ามาเรื่อยไหมคะตอนนี้
เรื่อยๆครับตอนนี้ซันเข้าเรื่อยๆครับ
ค่ะ
อ๋อผมว่ามีร้านเยอะที่สุดเลยครับตอนนี้
เยอะเลยอ่ะวันนี้เจอที่ร้านพี่แบมเยอะเลยอ่ะ แต่ก็ จะมีเข้ามาเรื่อยๆ
มีเข้าเรื่อยๆตลอดครับใช่
ค่ะ แต่เรายังไม่ได้เช็คเพศนะพี่อันเนี้ย
พวกนี้ไม่ได้เช็คเพศครับแต่ตัวเนี้ยลูกค้าฝากเช็คแล้วตัวนี้ตัวผู้
อ๋อนู่นนะคะข้างในเช็คแล้วค่ะ
อันนี้ตัวผู้ครับใช่ตัวนี้ตัวผู้
ค่ะมีให้เลือกเยอะเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นพวก monk ครับ
ค่ะ
ใช่ monk กำลังเยอะ
โอ้ย
มองสีฟ้า monk สีเขียว
ค่ะมีซันด้วย
ใช่ครับ ใช่นั้นซัน
<laughs> เดี๋ยวบอกว่ามองสีเหลืองเพราะเห็นแต่หัว
<laughs>
<laughs> ค่ะมองน่ารักค่ะ
มองพูดเก่งครับไม่ว่าจะตัวผู้ตัวเมียพูดเก่งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ <laughs> ราคายังไงคะนี้
เรามีหลายไซส์ครับก็ monk เนี่ยเริ่มต้นที่เขียวเขียวก็อยู่8,000ครับ
ค่ะเขียว 8,000
ใช่ฟ้า 8ฟ้า9,500ครับ
ค่ะมองเขาก็อยู่ที่สีด้วยนะ
ใช่อยู่ที่สีครับว่า split อะไร
ค่ะ
split blue หรือยังมีกี่ split อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะพูดเก่งน่ารักเนี่ย
ใช่ ขี้อ้อนครับนกพวกนี้ขี้อ้อน
<laughs> โชว์เลยโชว์เลยน้องตัว <laughs> หันหน้าโชว์อย่างเดียวเลยมองตอนนี้ของพี่แบมก็มีเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็มีเยอะครับเยอะครับ
มีเข้ามาตลอดนะคะพี่
ตลอดครับมีเข้ามาตลอด
ค่ะ
อย่างพวกนี้หลายสี
ค่ะ
ใช่อย่างเขียวเนี่ยครับนี่อย่างเขียวน้องตัวนี้
โอ้เยอะเลยอะมองวันนี้
ใช่
มีเขียว
อันนี้ green opaline ครับ
โอ
ใช่ตัว้เมีย
เขียวแบบมะนาวเลยไหมพี่อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับตัวนี้สวยโตขึ้นมาสวย
สวยมากเลยอะค่ะ
ใช่อย่างเงี้ยครับ blue opaline นี่
โอ้มีแต่สีสวยๆ
อันนี้ตัวผู้ครับ ตัวผู้ blue opaline ตัวผู้
ค่ะ อืม
ใช่อันนี้ก็ green
ค่ะ โอ้กินราคาเท่าไหร่อะพี่เนี่ย
green อยู่ 8,500ครับ
8,500 ค่ะ
อันนี้ตัวเมียครับ
อ๋อเช็คเพศแล้ว
เช็คเพศหมดแล้วครับทุกตัวเรามีใบเพศหมด
อ๋อ ในนี้เช็คเพศหมดเลย่ค่ะ
ใช ใช่ครับนี่ blue opaline อันนี้ตัวผู้ครับ
เท่าไหร่คะ ค่าบู
14,500ครับ
ค่ะ
ใช่ อันนี้2 split
อ้าว
ตัวนี้เป็น blue นะครับแต่ว่าเขามี2
ค่ะ
split ในตัวเขาเป็น split pallid กับ split opaline
โห
เขามีเชื้อ split ครับ
แล้วอย่างนี้ราคาล่ะคะพี่
ใช่ ก็อยู่ 10,000 ครับ
11,000
ใช่ใช่
ค่ะ
อันนี้ก็อย่างเล็กหน่อยอย่างนี้ป้อน 4 มื้อ
อ๋อ จิ๋วเลย
อันนี้ green normal
Green normal เท่าไหร่คะพี่
ใช่ อยู่ 8,500 ครับเอ้ยอยู่ 8,000 ครับพวกนี้ใช่ green เราเปิดพัน
8,000 ค่ะ
นี่สียอดนิยมครับ
สวยอ่ะ
ลูติโน่
โห
โอ้โหดูดิ
สีทองคำเลยครับ
เหลืองตาแดงไหมพี่
เหลืองตาแดงใช่ครับ
สวยเนาะเหลืองแบบว่าสวยมาก
อันนี้เพศผู้ครับ ใช่อันนี้เพศผู้
โหดูดิน่ารัก ดู <laughs> อ้วนตุ๊บเลย มีสองเลยเหรอคะพี่
ใช่ครับเพศผู้ของเลยครับ
เป็นพี่น้องกันเหรอคะ
เป็นพี่น้องกันครับ
อ่า
ข้อนี้พี่น้องกัน
โหดูดิน่ารักอ่ะ
เพศผู้ครับ
เนาะเหลืองแบบว่าสวยมากเลยอ่ะ
เหลืองใช่ อันนี้ลูกค้าฝากป้อนคือเรามีบริการนะครับหมายความว่าพอเขาชอบสีปุ๊บเนี่ยเขามีเวลาป้อนเนี่ยเราก็ป้อนให้เขาได้
อ้าว ค่ะ อันนี้นี่หมายถึงลูกค้าจองแล้วเหรอคะพี่
อันนี้ก็ฝากป้อน ใช่ครับจ่ายแล้วจองแล้วแล้วก็รอป้อนฮะเหลือ2
อ่า
มื้อก็ส่งเขา
ค่ะเยอะเลยอ่ะสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่
ค่ะ ตอนนี้นี่ถือว่ามองกำลังมีเยอะเหรอพี่หรือว่าใกล้จะหมดหรือยัง
เยอะครับเยอะ เยอะครับ
อ๋อยังมีเยอะอยู่นะ
กำลังเพิ่งออกครับใช่
ค่ะโหนี่ท่านใดที่สนใจมองอ่ะตอนนี้ร้านพี่แบมเยอะมาก ของพี่แบมเองก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้ต่างจังหวัดด้วยค่ะได้ทุกจังหวัดนะคะนี้ค่ะ
ได้ทั่วประเทศใช่ครับ ได้หมด
รายละเอียดการส่งค่าขนส่งยังไงก็ติดต่อสอบถามกับทางพี่แบม
ได้เลยใช่ครับ
นอกจากสีนี้นี่ยังพอมีสีอื่น
มีอีกครับเรามีสีสูงอีกเดี๋ยวเราไปเปิดให้ดูมีอีก
อยากได้สีไหนสนใจสีไหนก็ลองทักมา
มีหมดครับมีทุกสีใช่
ค่ะ
นี่
น่ารักเยอะมาก
ซันเยอะซันก็เยอะที่สุด
ค่ะ
มองก็เยอะที่สุดครับ
ใช่วันนี้เจอซันเยอะด้วยมองก็เยอะด้วยวันนี้ คุยเก่งนะเราอ่ะถ้าโตขึ้นอ่ะใช่ไหมลูกฮะ
เขาน่ารักครับพวกนี้ทั้งตัวผู้ตัวเมียเนี่ยพูดได้หมดเลยเขาน่ารักเขาเป็นนกที่น่ารัก
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้บูครับเพศผู้ใจเย็นลูก
<laughs>
โอ้นี่แหละครับ
กำลังน่ารักกันเลยนะคะเยอะมากเลยอ่ะวันนี้ค่ะ
ใช่ กำลังฝึกเลยครับ ใช่
เท่าไหร่นะพี่ถ้าบู
ถ้าบู 9,500 ครับนี่อันนี้น้องมะพร้าว
9,500
น่ารัก
<laughs> นี่น้องมะพร้าว
เป็นอาบิโน่ครับเพศเมีย
โอ้
น่ารัก
ขาวเหรอลูกฮะขาวเหมือนเนื้อมะพร้าวเลยเหรอลูกฮะ <laughs> อายุเท่าไหร่อ่ะพี่นี่
ใช่ ใช่ อันนี้น้องมะพร้าว อันนี้40 กว่าวันครับ
เริ่มบินนะ
ก็บินครับ
เริ่มบินได้แล้วนะ
ยังฮะยังกระพือปีกอยู
อ๋อ อ๋อกระพือปีกแล้วเหรอลูกค่ะ
่ แต่เขาน่ารักเขาเป็นสาวน้อยเรียบร้อย
อ๋อเพศเมียเช็คแล้ว
เพศเมียครับเช็คแล้วน้องมะพร้าว
ในนี้นี่คือยังไงพี่แบมเช็คหมดแล้วอ๋อรู้เพศหมดแล้วราคานี้ก็คือเช็คเพศแล้ว
เรารู้เพศหมดเลยใช่ครับรู้เพศหมดเลย เช็คเพศเรียบร้อยแล้วใช่
มะพร้าวเท่าไหร่อ่ะพี่
มะพร้าว 15,000 ครับ
มะพร้าว 15,000 ค่ะโอ
ใช่ อย่างนี้ green pallid ครับผม
้ ค่ะสวยอ่ะ
green pallid ครับ
ค่ะ
green pallid ตัวเมียครับผม
โอ้ดูดิ
ใช่ อันนี้ green pallid ตัวเมีย
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่16,000ครับ
16,000นะคะ
ใช่
มองก็อยู่ที่สีด้วย
ใช่ครับ
เพศผู้กับเพศเมียถ้าสีเดียวกันราคาต่างกันไหมพี่
ต่างกันนิดหน่อยครับ
เป็น
บางซีรีส์แต่ถ้า blue green เท่ากัน
ค่ะ ปกติเพศเมียจะราคาสูงกว่า
เพศผู้ครับเพศผู้สูงกว่า
เพศผู้สูงกว่า ค่ะนิดหน่อยไหมพี่หรือว่าต่างกันเยอะไหม
ก็ต่างกัน gap อยู่ถ้าเกิดอย่างสีสูงก็ gap อยู่ต่างกันอยู่มา 3,000 ถึง 5,000 แล้วแต่โครงสร้างแล้วแต่หลายอย่างครับ
ค่ะโหนี่ก็สวยมากเลยดู
อย่างนี้ครับ green cross ครับผม
ดิ ค่ะ
green cross
ขอดูปีกหน่อยได้ไหมครับ
ตัวเมียครับ
โอ
ได้้มาโชว์หน่อยคนสว
โชว์หน่อยโชว์หน้าหน่อยคนโอ้เพศเมีย
ย
โอ้ดูดิสวย
อันนี้มีเจ้าของแล้ว
อ้าวจองแล้วเหรอลูก
ใช่ ฝากป้อนสองมือครับมีครับมีครับมีเข้ามาเรื่อยๆครับ
แล้วยังพอมีอีกไหม ค่ะ อันนี้ปล่อยไปเท่าไหร่พี่
22,000ครับ
22,000ค่ะ
นี่เลยครับสีนี้ผมชอบ
โอ้นี่ก็สวย
อันนี้ครับ blue cross
ค่ะ
ตัวเมียเหมือนกันครับ
โอ้
ไปพร้อมกันเลย
เขาสวยคนละสีเลยนะพี่เนาะมีแต่สีสวยๆอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ มองเขามีมนต์เสน่ห์ครับแต่ละสีเขามีมนต์เสน่ห์ของเขา
ค่ะ ตัวเขาแบบอ้วนๆกลมๆป้อมๆน่ารักเท่าไหร่พี่เนี้ย
กลมๆใช่ 22,000เหมือนกันครับใช่มีเจ้าของแล้วพวกนี้มีแล้วนี่
22,000 นะ ค่ะ แล้วแต่ชอบสีเลยนะแต่ความสวยความน่ารักพูดเก่งของเขาอ่ะเหมือนกันเนาะสีที่เรา
ใช่ อันนี้ white belly kite ครับ
ฝึกด้วย
อันนี้เราประกันนะครับประกันหมายความว่าประกันหัวเคลียร์อย่างเงี้ยมันมีดำจริงแต่เวลาถึงอายุเขาแล้วครับเขาเป็นส้มหมดจะไม่ติดดำใช่เขาจะลอกสีหมดเลยครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่อันนี้ตัวเมียเช็คเพศแล้ว
เช็คเพศแล้วหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
ค่ะราคานี้ก็คือรวมเช็คเพศให้แล้ว
รวมเพศได้แล้วใช่ครับ
ค่ะสวยๆเลยอ่ะ เท่าไหร่นะพี่
23,000ครับ
23,000 ค่ะ
ใช่
เขาอยู่ด้วยกันได้เลยอ่ะ
อยู่ด้วยกันได้ครับ
ค่ะเขาเป็นรุ่นเดียวกันใช่ไหมก็เลยอยู่ด้วยกันได้นะ
ใช่
โอ้กำลังน่ารักสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อย่างเงี้ยสีตัวนี้ครับก็ albino เหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ยป้อนเหลือ2 มื้อ
โอ้สวยมากเลย ค่ะ นี่ขาวเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ครับขาวตาแดง albino ตัวเมียครับ
ขาวตาแดงเลยขาวมากเลยอ่ะ
อันนี้เขาป้อนอันนี้เขาให้ผมป้อนกินเองครับเดี๋ยวเขามารับ
เขา อ้าวอันนี้ก็จองแล้วเหมือนกัน
ตัวขาวจองแล้วครับแต่ตัวนี้ยังว่างอยู่
ค่ะ
นี่ตัวนี้ก็น่ารัก
อ๋ออันนี้สีอะไรพี่
อันนี้สี blue opaline ครับ
ค่ะ
ป้อนอยู่2มื้อเชื่องแล้ว
แล้วถ้าไซส์นี้พี่แบมปล่อยเท่าไหร่
ไซส์นี้ก็เหมือนกันครับเราทุกไซส์ขายราคาเดียวกันจนครบ3เดือนนะครับราคาเดียวกันแต่ถ้าเกิดเกินกว่านั้นก็เดี๋ยว
เหมือนกัน ค่ะ
ก็บวกไปพ่อแม่พันธุ์ก็อีกราคาหนึ่ง
ค่ะกำลังน่ารักเลยอะไซส์แต่ไซส์นี้ก็ยังเชื่องใช่ไหมพี่แบม
เชื่องครับนี่ป้อน2มื้อเนี่ยเขาอ้อน
ค่ะ เอ๊ะดูดิอยู่ในถ้วยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ่ะโยกหน่อยอันนี้้เขาอ้อนครับ
โอ เมื่อกี้หน้าอยู่ในถ้วยไม่เห็นเลยอ้าวลูกหน้าลูกไม่เอาไม่เอานี่ลูก
เอาไปมา
ดูดิน่ารักมากเลยอ่ะ
นี่เขาอ้อนครับเขาไม่กัดเป็นนกที่น่ารัก
โอ้ยอันนี้ก็สองมื้อ
อันนี้สีบลู2มื้อครับผมใช่
สองมื้อสีบู อันนี้ก็ยังเป็นราคาเดียวกับลูกป้อนเลยเหมือนกันใช่ไหมพี่ค่ะ
9,500 ใช่ครับใช่ บางคนเขาไม่มีเวลาป้อนครับ
โอ้น่ารักจริงๆเลยมองเนี่ยมองเยอะมากเลยร้านพี่แบมอะ
ใช่ครับ
ไซส์ไหนเลือกได้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
เอาสีที่ชอบก่อนครับแล้วก็เรื่องการป้อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
<laughs> เหนื่อยไหมลูก
มองเราก็ยังรับลูกฟาร์มอยู่นะครับ ใช่
ก็หมายถึงว่า
ซื้อไปเป็นคู่แล้วก็รับผลผลิตกลับ
ซื้อของพี่แบมไปเป็นคู่แล้วถ้ามีผลผลิตมีลูกพี่แบมก็รับซื้อด้วย
ใช่ไข่ก็รับซื้อครับตัวก็รับซื้อ
ราคาเท่าไหร่พี่รับซื้อไข่ตอนนี้
ราคานะวันนี้ไข่วันนี้รับซื้ออยู่ 5,000 ครับ
ฟองละเหรอ
ฟองละครับผม
โอ้
คืออยู่ที่สีด้วยครับ
ค่ะ
ใช่ไล่ตั้งแต่ 5,000 ไปครับ
5,000นี่คือไข่ของสีอะไรสี
ไข่แบบลูกสปิกครับมันมีหลายอย่างน้องต้องมาคุยรายละเอียดกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่เรารับลูกฟาร์มครับเป็นตัวก็รับเป็นตัวก็รับเป็นไข่ก็รับครับ
อ๋อ ค่ะตัวก็รับลูกป้อนอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ โหน่ารักอ่ะเยอะเลยอ่ะวันนี้เจอมองของพี่แบมเยอะมาก จะมีไปจนถึงสิ้นปีได้ไหมเนี่ยพี่ <laughs> ตลอดเลยเหรอคะ
ตลอดครับ มองนี่มีตลอดครับ
อ๋อ
อย่างนี้พวกนกคู่ครับ
ค่ะ
ใช่นกคู่ก็มีหลายราคานกคู่หมดเลยครับ
โซนนี้ ค่ะเป็นการจับคู่ไว้พร้อมทำ
พร้อมทำใช่พร้อมทำ
ค่ะ
ก็มีหลายราคาครับ 2,000 กว่า 3,000 กว่า 4,000 กว่า 5,000 กว่าเข้ามาดูได้
ค่ะ พี่แบมจับคู่ไว้อย่างนี้แล้วเนี่ยแต่ถ้าลูกค้าอยากแยกก็ได้
แยกก็ได้ใช่ครับ
ค่ะ
แยกก็ได้
จับคู่แล้วพร้อมทำแยกได้นะคะอันนี้ค่ะ
ใช่ครับ
มีหลายคู่เหมือนกันเนาะ
มีหลายคู่ครับ10 กว่าคู่
ค่ะ
เราก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ
อันนี้นี่ พี่แบมอันนี้สีอะไรอ่ะ
พายครับพายเมิร์ฟ
pied mauve แต่ไม่ค่อยดำมากเลยนะไม่ค่อยแบบเข้มมาก
ใช่ครับบางคนก็ชอบฟุ้งๆบางคนก็ชอบขาวใช่
อ่าค่ะ ราคาเท่าไหร่พี่ถ้า pied mauve อัน นี้
pied morph อยู่ 3,000 ครับ
3,000
3-4,000 ประมาณนี้
ค่ะ
มันขึ้นอยู่ที่ลอกฮะนี่เขากำลังผัดขนอยู่เดี๋ยวเขาลอกอีก
ค่ะ อันนี้ก็อยากได้ลูกป้อนนกโตก็มีหมดเลยนะค่ะตอนนี้
ใช่ ใช่ครับ
ร้านพี่แบมย้ายมาอยู่ตรง
ตรงหน้าประตูทางเข้ามิกครับผม
ค่ะ
ประตูวสันต์ครับ
ค่ะตรงห้างมิกนะคะนี้ค่ะ
ห้างมิกเลยห้างมิกเลยครับ ใช่มาได้เลย
ค่ะก็ตอนนี้เปิดทุกวันไหมคะพี่แบม
เปิดทุกวันครับ
ค่ะ เปิดทุกวันนะคะ
ใช่
ค่ะ
สำหรับลูกค้านะครับที่เราโปรโมทไว้เรื่องการพาไปเที่ยวฮ่องกงก็ยังเหมือนเดิม
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวเราจะแปะในเพจนะครับว่าลูกค้าที่เคยซื้อเนี่ยแล้ววงเงินเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยเราจะเขียนให้ย้อนหลัง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ทุกๆ200ก็จะได้การ์ดเหมือนเดิมครับเขียนจับฉลากเหมือนเดิมครับเมษาปี 68
ค่ะ จับฉลากเหมือนเดิมค่ะทุกอย่างเหมือนเดิมนะ
ใช่ เหมือนเดิมครับไม่ต้องกลัว
ค่ะ รายละเอียดตรงนี้ก็ลองสอบถามมากับทางพี่แบมอีกทีค่ะ
ใช่ทางเพจได้ครับโทรมาได้
เพจก็คือ Hub and Friends
Hub and Friends เหมือนเดิมครับ Hub and Friends Forpus เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ ของพี่แบมตอนนี้ก็มีอุปกรณ์ด้วยเหมือนกันค่ะ
อุปกรณ์ครับใช่เข้ามาดูฮะ
อยากได้ ค่ะ
อุปกรณ์เราลดได้อาหารเราลดได้มีครบหมดทุกอย่างกรงมีครบเลย
ค่ะ ค่ะ
มีครบครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย